จุด 5 ปีก็ได้ แล้วพยายามเอาตัวคู่บนคู่บนนี่ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ถูก2ตัว นะเอาจับ2ตัวก่อนยังไงก็ต้องถูกอะตรงจุดหนึ่ง ไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะผมแนะนำให้แล้ว ใครที่มี ถ้าใครยังไม่มีก็โทรมานะติดต่อได้เดี๋ยวผมจะ นี่ก็งวดนี้เขาก็ โทรมาติดต่อหลายคนละนะครับ โอ้อยากเจออยู่บริเวณนี้เราหวยถ้าออกเบื้องต้นถ้าออกง่ายๆเขาออกตรงนี้เลย เผลอๆได้3ตัวนะผมไปดูแล้ว ออกคืออาจจะเป็น615ตรงๆเลยอะนี่คือบนของ3นี่ บางที3ตัวอยู่ตรงนี้เลยนะผมจำดูสไตล์เขาอะ ผมจำได้ผมไปค้นดูแล้ว มันก็ทำให้เราน่าคิดเราลุ้นแบบนี้ยังมีหวังดีกว่าลมๆแรงๆอะนะคือมันเห็นภาพอะ ของเรามันตรงนะผมเลยไปเสาะหาบันไดถามว่าเป็นไปได้ไหม โอ้สุดยอดเหมือนกันนะถ้าออกมาตัวนี้ หมู่15ตัวหน้าจะเป็น915หรือ615ก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันนะถือว่าสุดยอดนะเพราะแล้วมันมีที่มาด้วย แล้วก็ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ตรงนั้นนะ นั่นละทำไมผมว่าทำไมผมก็รู้สึกว่าทำไมต้องไปแปลเป็น6กับ1กับ5ด้วย ก็นั่น การทางไว้หมดแล้วแต่มุมมองที่นี่เราจะมาเค้นว่ามันคืออะไรดีกว่า ไฮไลท์มันจะมาท้ายๆนะมั้งเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
นี่แหละความมันมันจะอยู่ตรงนี้ เราต้องพลิกตำราหรือเปล่าแบบนี้ คือเป็นตัวกันนะศูนย์นี่เราก็เลยต้องวางไว้ว่าถ้าเกิดศูนย์มาล่างก็จบไปเนาะ
ครับ
02หรือ20ก็จบไป
แต่ชอบนะ FC หลายๆคนชอบศูนย์
ไม่ได้พูดเนื้อบอกเฉยๆตัวเก่ามาตัวก็เอาศูนย์เข้าไปใส่มันก็ง่ายเนาะ20หรือ02ก็จบไปนะแล้วตัวบนแล้วก็มาดันว่ามันจะเข้าวันไหนยังไง ทุกอย่างคือถ้าเราชี้แล้วมันมีความหมายและมีที่มาด้วยไม่ใช่ แล้วความน่าจะเป็นมันเยอะด้วยแบบนี้ ผมไล่ไปพยายามบีบเต็มที่ว่าทำเราจะทำได้ไหม ปีที่แล้วก็โอเคอะ75มันก็โอเคนะ ทีนี้ปีนี้เราจะเอายังไงทีนี้ ถ้ามาดูบันไดของปีที่แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆกันสวนกับไอ้ตรง8หลักแสนเนาะ คือดูใกล้ๆกันเอา3 ปีก่อนออก787แล้ว ปีต่อมาใช่ไหม787แบบนี้เห็นไหม787แล้วปีต่อมาก็ออก997แต่ใช้9แค่ตัวเดียว ตรงนี้แต่ แล้วปีต่อมาก็ออกอะไรเนาะ ปีต่อมามัน997แล้วมา75 75ก็อยู่โซนมาล่างหน่อยแต่ว่าเขาส่ง897นี่ถามว่านี่ ต่อไป6 6อะไรถ้าสุดน่าจะ ถ้ามันจะเป็น1หลักสิบมันเป็นไปได้ไหมเราก็ลองไล่ดู ถามว่าจะเป็น2หรือเป็น5นี้เราพยายามไล่ ให้มันรู้จริงว่าแน่นอน ตัวเลขคุณเคยก็มันค่อนข้างจะ perfect อยู่นะ โอ้ถ้าเจอหลักสิบผมว่าเลขมันง่ายเลยเราจะได้3ตัวเลยนะผมบอกให้ตรงๆเลยถ้าเราหาหลักสิบเจอนะแต่ว่าถามมันเจอไหมเจอแต่เราไม่รู้เขาจะใช้ทางไหนเดินแบบนี้ นะแล้วก็พยายามตัดสินใจว่าถ้าเราชั่งใจถูกว่าหลักสิบคือตัวนี้แน่นอนแล้ว นั่นแหละมันหวยมันจะง่ายไปเลยอะนะ เขาหวยไม่ไกลตัวเก่าส่วนมากตัวเก่าจะมาตัวหนึ่งนะเบื้องต้นอ่ะ นี่ให้ดูนะ นี่คือ3หลักแสนที่ออกปัจจุบัน ถ้าจะหมอกตื้นๆนี่มันยากหน่อยส่วนมากก็จะหมอกนี่3 2ตัวแล้วเขาจะออกบริเวณนี้เห็นไหม นี่โซนนี้เขาออกได้หมดเลยนี่โซนนี้ เหนือ3 2ตัวนี้ก็จะอยู่มุมนี้เลยนี่ ถ้าออก615หรือ516ได้อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าตรงหรือ311ตรงนี้ได้ถือว่าตรงเลยนะ แบบง่ายเลยนั่น ให้ดูชัดๆนี่ออกใหม่ๆไม่กี่งวดเนี่ยประมาณ 4-5 งวดก่อนนะ นี่3งวดปัจจุบันแล้วก็ไปดู3หลักแสนแล้วมาดูเลขกลุ่มนี้ ใครที่15ใครฝันเกี่ยวกับนอนกับอะไรก็เอาตรงนี้แหละจะไป19 15อะไรตรงนี้61แล้วแต่ หวยจะอยู่บริเวณนี้เบื้องต้นนะจุดแรกที่เราต้องมอง เราบอก2สไตล์แล้วสไตล์แรกคือยกคู่หน้ามาออก58ใช่ไหม นะและสไตล์ที่2คือ3หลักแสนเรามาเจาะตรงนี้ บางครั้งอาจจะเกิด กรอบมหัศจรรย์อยู่ตรงนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่เขียน บอกใบ้ก่อน เอานี่สังเกตดีๆนะนี่ ระวังตรงนี้ระวังเลยเพราะว่าเลขตัวนี้เพราะอยู่ในอาจารย์แม่อยู่ เบื้องต้นเขาก็จะเด่น11 15ละ19อะไรตรงนี้ ของเราไม่มีนะเรามี16เนาะ6กับ9ตัวเด่นอันนี้คือให้สังเกตนะพยายามลองไปลองดูย้อนหลัง สูงมากแต่บางครั้งก็ มีการแปลการเปลี่ยนอะไรสักนิดหนึ่งอะ ลำพูนสวัสดีอ่ะอ่านคอมเมนต์หน่อยบางคนไม่อ่านแล้วก็น้อยใจนะนี่ ฝันว่าเพื่อนเอาเนื้อหมูดิบมาจัดเด้อ70เบื้องต้น7กับ0ค่อนข้างจะแม่นนะแล้วก็1กับ0นะเนื้อหมูคือเหมือนว่าตายไปแล้วอะเป็น0นะเนื้อนะ625ก็อย่าลืมหลายใจก็อย่าลืมเอา9ด้วยเนอะ
อ่านทุก
จิ้งจกคือหลายแท้ก็โอ้ เขาจะบอก7หรือเปล่า77หรือเปล่า <laughs> ก็ไฟมันส่องมาตรงนี้พอดีจ้ามันก็เลย ตุ๊กแกจิ้งจก ฝันว่าทาแป้งที่นม คนแก้ให้โอ้ ที่นมคนหญิง แก้ให้ทีครับอ๋อนม มือนะ มือแล้วก็ไปทาแป้ง ถามว่าแป้งจะเป็น8หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่ว่าตามที่ผมเคยแปลนะ ลูกค้ามาซื้อผมก็เลยเขาบอกว่า ฝันว่าจับนม ผู้หญิงผมเลยแปลให้งวดนั้น510 501อะไรแบบนี้แหละงวดนั้นก็ออก510เลย นะไปจับคู่เองนะ510 3หลักแสนด้วยนี่
ลายปีฝรั่ง
แล้วทีนี้
พูดได้ต้องพูด
เดี๋ยวเราพูด
พูดเสียงแทรกเข้าไป
ตรงไหนอีกเนาะผมมันมีหลักการอยู่ประมาณ 4-5 จุดให้ดูแล้วค่อนข้างจะ มันก็อยู่ในเป้าหมด18ลูก ผลมะยงชิด18ลูกก็มีผลนะมันอยู่ในอาจารย์แม่หมดนะ เดี๋ยวผมจะขอคัดช็อตเด็กดูเพราะว่า นั่งดูไปมาเนี่ยเราส่วนมากเราจะค่อยหาไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับขยับไปเรื่อยๆใช่ครับ
หาไปเรื่อยแล้วมันก็จะบีบไปอยู่ที่เดียวอ่ะ นะถ้าจะให้บอกกันมันผมใช้มุมมองประมาณ 5-6 จุดนะแล้วถึงจะตัดสินใจได้ ถ้าว่าตัดสินใจถูกก็คือถูกเลย นี่แหละพยายามใจเย็นๆนะนี่เพียงบอกไป2จุดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่ง ใครที่ชอบ8หลักแสนนะ วันนี้เขามีเอี่ยวเกี่ยวข้องนะ ให้กลับไปดูย้อนหลังแล้วก็ ตรงที่8หลักแสนมันมีทั้งสเต็ป มีทั้งสเต็ปมีทั้ง บันไดปัจจุบันเสริมอยู่ตรงนี้มันจะผสมกันทำให้เรางงอ่ะ สังเกตดูดีนะเนี่ย งวดก่อนนู้นออก594ใช่ไหม594แล้วก็มาออก83ไหมนี่ คือมันมีตัวเชื่อมโยงนี่ถามว่าจะมาแถวดง8ได้ไหมก็เห็นไหม8ถ้า8มาอีกก็คงไม่เกินตรงนี้เป็น8ก็เป็นเบิ้ล88ได้นี่ ถ้าจะมา งวดนี้ออกอะไรนะ583
ใช่ครับ583
ทีนี้ถ้าเขาดึงตัวเราไปมัวไปเล็งคู่หน้าใช่ไหม58แบบนี้ เกิดเขามาพลิกกลับออก388ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ด้วยนะเป็นไปได้ คือตัวเก่ามา2ตัว
อ่า
ถ้าแถม8อีกตัวหนึ่งเป็น388ได้ไหมได้ด้วยเห็นไหมตัวทางเลขมันไปได้หมดแล้วมันมีค่อนข้างแบบ จะสมบูรณ์นะแต่เราพยายามจะคัดตรงไหนที่เป็นไฮไลท์มากที่สุดให้คือเรา
ครับ
เลขกลุ่มที่ผมมองก็อยู่ในอาจารย์แม่คือผมถอดเป็นเซตมาแล้วล่ะ ถ้าเบิ้ลเขาจะมี11แค่ตัวเดียวนะแล้วก็ค่อนข้างจะแม่นด้วย หลักร้อยก็ต้องหาเอาเอง เราย้อนไปดูที่3หลักแสน ที่มันออก2งวดซ้อนแล้วด้านบนหรือด้านข้างของเลข3หลักแสนนะครับมันจะเป็นตัวเลขที่จะออกงวดนี้ได้ มีเป้าหมายแรกที่ผมแนะนำให้ดูนะ เดี๋ยวจะหาในกระดาษแผ่นนั้นไปไหนเนาะ จะให้ดูเดี๋ยวบางคนจะไม่รู้ แล้วก็พยายามไปดูทุกที่ที่มี3หลักแสนแล้วพยายามดู เหนือ3หลักแสนมันจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะแม่น นะผมบอกเทคนิคผมบอกหลายครั้งแล้วนะใครจำหรือเปล่า พยายามจำไว้เนอะมีประโยชน์นะ ไม่ได้ห่วงวิชากันแล้วกัน บอกหมด ไหนละกระดาษแล้วผมไปวางไว้ไหนนะแผ่นนั้น เขียนอะไรเนาะเดี๋ยวขอแป๊บเดียวนะอ๋อต้องไปเขียนข้อมูลหวยแล้วมั้ง เอ๊ะไม่ใช่ขอแผ่นนี้มั้ง อยู่ตรงช่วงไหนเนาะมันอยู่ช่วงพศไหน ไม่ได้ไกลนะนี่ไม่ได้อยู่ไกลนะ เป้าหมายแรกมันจะอยู่ประมาณ สังเกต3หลักแสนมันจะมี2ตัวก่อนที่จะออกคนส่วนมากมันจะออกแม่นมากอะ ที่ตามผมดูอะ ถ้าไม่ดึงตัวเก่าเขาจะมีสไตล์ดึงตัวเก่าคือ58มาออกเลยไม่งั้นก็ ถามว่าตรงที่ผมให้เป้ามองอะมันก็มี58ด้วย มีอยู่ในอาจารย์แม่ เดี๋ยวจะให้ดูนะ มันจะมีสามก่อนหน้านั้นประมาณสักกี่เดือนเนี่ย1 2 3 4ประมาณ4เดือน ก็3หลักแสนเหมือนกัน ก็จะเป็น ข้างบนมันจะเป็น97นะมันเป็น97แล้วก็ถ้าไปดูตรง แต่ว่าปีที่แล้วออก75แล้วก็มันมีเสริม75อยู่ก็เลย มันใช่หรือเปล่าเราพยายามดูก่อนทีนี้ที่มาดูไอ้ตัวตื้นๆประมาณ1 2 2 เดือนที่แล้วเขาจะออก3หลักแสนอยู่2ครั้ง ตัวนี้เป็นไฮไลท์เพราะว่าผม จะให้ดูว่าให้ไปดูก่อน9ได้นะตัวนี้ได้56 59ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน แต่ตามตำแหน่งผมว่า กลางต่ำกลางต่ำก็อยู่ประมาณ2 3อ่ะก็เบื้องต้นหน้า ถ้าผมมองถ้าไม่พลาดนะก็ว่า2น่าจะอยู่หลัก10อ่ะ ไม่รอบแต่จะดึงขึ้นบนก็ได้ไม่แน่งวดนี้จะดึงขึ้นบน ถ้ามา25ก็ถือว่าตรงมาก ผมจะเป็นเขียนเป็น52เนาะเพราะเผื่อบันไดไปอีกจุดหนึ่ง ถ้าเกิด25ไม่มาเขาก็จะไปอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิม
ตามบันไดเลยไหมลุงตามบันไดเลยไหม
บันไดมันมีให้ดูหลายที่นะ เทคนิคง่ายๆเบื้องต้นน่ะ เลข คือถ้าใครจะจับประเด็นเอาแบบนี้เทคนิคง่ายๆเนอะ สำหรับคนที่มีข้อมูลนะ ให้ไปดูสามหลักแสนนะที่มันเป็นสามหลักแสนย้อนหลังแล้วก็ พยายามดูไอ้บนสามหลักแสนมันเป็นเลขอะไรบางครั้งเขาก็ดึงสามตัวมาจากตรงนั้นเลย ถ้ามองตื้นๆลักษณะสามมาประมาณสัก6 งวดที่แล้วนี่ผมบอกเทคนิคเลย สามหลักแสนเขาออกมาสองครั้ง จะเขียนเลยหรือปรับปากกาไม่แน่มา
เดี๋ยวหนูดู
เขียนไป